การฝึกกายบริหารลมปราณในชุดที่สองนั้นท่าที่หนึ่งก็คือท่าเริ่มปรับลมปราณเช่นเดียวกับชุดที่หนึ่งนั่นเองนะครับ
เข้า ออก เข้า
ครับท่าทางจะแตกต่างกันตรงที่การวาดมือจะไม่เหมือนกัน
ออก
นะฮะแต่ขายังคงเหมือนกันนะฮะ
เข้า
ยืนแยกเท้าประมาณหนึ่งช่วงไหล่ยกมือเหนือศีรษะแล้ววาดข้างลำตัว
ออก
รวบมือกลับมาด้านหน้าครับแล้วยกขึ้น
เข้า
เหนือศีรษะตอนลงนี่จะวาดลงด้านข้าง แต่ตอนขึ้นนี่จะขึ้นรวบมาบริเวณเข่านะฮะแล้วยกขึ้น
ออก
ท่าที่สองตั้งจิตพนมกรนะฮะพนมมือขึ้น
เข้า
ไหว้ยกไปด้านหน้าย่อเข่าลงมานะฮะระหว่างเข่าทั้งสองข้างดึงเข้าหาลำตัวเล็กน้อยพอยกมือที่พนมขึ้นไปบริเวณ
ออก เข้า
เหนือศีรษะเฉียงไปทางด้านหน้า พร้อมกับการหายใจออกช้าๆทางปากนะฮะดึงขึ้นหายใจเข้าช้าๆดึงเข้าหาลำตัว
ออก เข้า
ครับยกเหนือศีรษะเฉียงไปทางด้านหน้า ครับ พยายาม
ออก
ควบคุมลมหายใจให้สอดคล้องกับท่าที่เคลื่อนไหวด้วยแต่ในช่วงแรกถ้าเรายังทำไม่ได้ก็ยังไม่ต้อง
เข้า
ถึงกับหนักใจนะฮะค่อยๆฝึกไป
ออก
พอชำนาญแล้วก็คงทำได้การย่อลักษณะนี้ถ้าเราไม่แข็งแรงก็ไม่จำเป็นต้องย่อให้เหมือนกับทางครูฝึกที่แสดงอยู่ในวิดีโอนี้นะครับ
เข้า ออก
อาจจะย่อเพียงเล็กน้อย เมื่อแข็งแรงมากขึ้นก็ค่อยย่อมากขึ้นให้ได้ประมาณหนึ่งมุมฉากก็เพียงพอกับการฝึกแล้ว
เข้า ออก เข้า
อันนี้ปอดหัวใจทำงานได้มากขึ้นนะฮะ
ออก
เลือดก็ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายมากขึ้น เพราะนั้นโอกาสที่จะออกกำลังกายหนักในท่าต่อไปก็จะทำได้ดีขึ้น
เข้า
ไม่บาดเจ็บนะฮะทำได้กระฉับกระเฉงถูกต้อง
ออก
ในท่าที่สามคือท่าลมโชยใบไม้โยก
เข้า
ครับเริ่มก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้า บิดลำตัวสลับไปซ้ายขวา
เข้า
วาดแขนขึ้นลง
ออก
ครับท่านี้มีประโยชน์ที่ช่วยทำให้
เข้า
กล้ามเนื้อบริเวณหลังแข็งแรงขึ้น เอวสะโพกแข็งแรงขึ้นช่วยในการ
ออก
ผ่อนคลายการปวดเมื่อยบริเวณ กล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อสะโพกได้ดีมาก
ออก
ย่อ
เข้า
วาดแขนขึ้นด้านข้างทั้งสองข้าง
ออก
ย่อโบกมือกลับเปลี่ยนนะฮะ
เข้า
หมุนไปทางซ้ายก็หายใจเข้า หมุนไปทางขวาก็หายใจออกลักษณะนะครับ
ออก
ดึงเท้าขวากลับนะฮะ มาอยู่ในท่าที่เริ่มต้น
เข้า
แล้วยกเข่าขึ้นเหยียดปลายเท้าซ้ายไปด้านหน้า
ออก
เรียกว่าท่าที่สี่ท่างมเข็มใต้สมุทร
เข้า
เปลี่ยนเป็นเท้าขวายืดมาด้านหน้าบ้างนะฮะ
ออก
ก้มตัวลง
เข้าออก
การก้มลักษณะนี้กล้ามเนื้อก้นกล้ามเนื้อหลังได้ทำงานมากขึ้น
เข้า
เอ็นบริเวณข้อต่อดังกล่าวก็ได้ทำงานมากขึ้น
ออก
ทำให้แข็งแรงนะขณะที่เคลื่อนไหวเลือดก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย
เข้า
โดยเฉพาะบริเวณที่เคลื่อนไหว
ออก
ตรงนั้นก็จะแข็งแรงขึ้น มีความผ่อนคลายมากขึ้น
เข้า
ก้มตัวเหยียดมือมาตามขาที่ก้าวไปด้านหน้า
ออก
ขึ้น เปลี่ยนท่าเป็นท่าที่ห้าชื่อพรานปลาเหวี่ยงแห
เข้า
ก็คงยังหมุนตัวอยู่นะฮะ ลักษณะของการเหวี่ยงแหนั่นเองฮะ ถ่ายน้ำหนักตัวมาด้านขวาฮะ งอย่องอเข่าด้านขวาไว้
เข้า
หมุนลำตัวนะฮะมาด้านซ้าย และถ่ายน้ำหนักตัวมาทางเท้าซ้ายด้วย ขณะนั้นก็งอเข่าย่อเข่าไว้ เพื่อให้การถ่ายน้ำหนักตัวเป็นไปอย่างถูกต้อง
ออก
สมดุลครับ มือทั้งสองที่วาดไปนะฮะ
เข้า
มือซ้ายครับหันหลังมือเข้าใบหน้าแล้วก็พลิกเป็นมือขวาเช่นเดียวกันนะฮะ ดวงตาก็จับจ้องอยู่บริเวณหลังมือนั้นนะฮะ
ออก
อย่างมีสมาธิ หมุนมาทางซ้าย หายใจเข้าช้าๆลึกๆ
เข้า
ปรับเปลี่ยนหมุนทางด้านขวาหายใจออกลักษณะอย่างนี้นะฮะ พร้อมกับการถ่ายน้ำหนักตัวไปด้วย
ออก
อันนี้ช่วยทำให้เกิดความสมดุลฝึกระบบประสาทสั่งงาน ซึ่งแขนขาลำตัวทำงานไปคนละทิศละทางแต่สามารถทำงานร่วมกันได้
เข้า
ระบบประสาทสั่งงานก็จะดีขึ้น เกิดความสมดุลมากขึ้น
ออก
เลือดไปเลี้ยงสมองมากขึ้น ในท่านี้ทางตำราจีนเชื่อว่าทำให้สมองมีความทรงจำดีขึ้นนะฮะ
เข้า
ทางหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาของเราก็เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายมากขึ้น
ออก
ดังนั้นอายุการใช้งานก็จะดีขึ้นนะฮะ เป็นไปตามวัยตามเพศ ในท่าที่หกชื่อว่าท่าเทวดาชี้ทาง
เข้า
มีไขว้เท้าไปด้านหลังนะฮะ พร้อมกระเหยียดมือทั้งสองไปในทิศทางเดียวกับทิศทางที่ไขว้เท้า
ออก
เท้าซ้ายไขว้มาหลังเท้าขวาแล้วมือทั้งสองก็ชี้ไปทางด้านเท้าที่ไขว้นะฮะ
เข้า
ท่านี้ทำให้ขาแข็งแรงแขนแข็งแรงฮะ บริเวณที่เคลื่อนไหวทุกอย่างจะแข็งแรงขึ้นนะครับ
ออก
ยังทำให้จิตใจ ผ่อนคลายสดชื่นด้วย นะฮะ จากท่าทางที่ไร่ลำนะฮะ สวยงามต่อเนื่องนุ่มนวล ครับ ท่าที่เจ็ดท่าหนูน้อยขนองเต้นครับ
เข้า
ยกเท้าขวาขึ้น
เข้า
เหยียดออกไปด้านหน้าดึงกลับมา
เข้าย
กขึ้นแล้วถึงจะลงมาเหยียบที่พื้น
ออก เข้า
มือเท้าเอวทั้งสองข้าง
เข้า ออก เข้า ออก
ท่านี้นะฮะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อบริเวณขาช่วงล่างขาช่วงบนนะฮะ
เข้า
ลดอาการเมื่อยขาเมื่อยเข่า
ออก
น่อง กล้ามเนื้อแข้งกล้ามเนื้อต้นขาด้านบน ต้นขาด้านหลัง
เข้า ออก
จากการได้ทำงานลักษณะนี้ก็ทำให้แข็งแรงขึ้นมีเลือดไปเลี้ยงมากขึ้น นะ และยังช่วยในการทรงตัวอีกในการยืนเท้าเดียวลักษณะอย่างนี้ทำให้การทรงตัวดีขึ้นระบบประสาทสั่งงาน หรือศูนย์ควบคุมการทรงตัวทำงานได้ดีขึ้นนะครับ
เข้า ออก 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 เข้า ออก
ครับต่อไปเป็นท่าที่แปดชื่อว่ากระเรียนน้อยไหว้จันทร์ กระเรียนนี่ก็เป็นชื่อของนกชนิดหนึ่งนั่นเองนะฮะ นั้นการเคลื่อนไหวของนกกระเรียนนั้นก็ สวยงามนะสง่างาม ครับก็เป็นชื่อที่เข้ามาใช้ตั้งทำให้เกิดความ ประทับใจด้วยไพเราะเพราะพริ้งด้วยนะครับ ไขว้เท้ามาด้านหลังย่อเข่าพร้อมกับพนมมือนะฮะ วาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ ถ่ายน้ำหนักไขว้เท้าย่อนะฮะแล้วก็พนมมือ วาดแขนนะฮะนั้นเท้าดู จะมีการถ่ายน้ำหนักออกซ้ายออกขวาตลอด โบกมือขึ้นเหนือศีรษะ พนมมือย่อเข่าตามลงมานะฮะ
เข้า ออก
เงยหน้ามองเหมือนกับมองพระจันทร์นะฮะสายตาจับจ้องอยู่ตรงนั้นในท่าที่เก้าชื่อมังกรทอง ประลองเล็บ ครับ ยืนแยกเท้าในท่า เตรียม ดันแขนไปข้างหน้า ย่อเข่าดึงแขนกลับมานะฮะดึงเข้าหาลำตัวเหยียดมือไปข้างหน้าลักษณะ คว่ำฝ่ามือนะครับ
เข้า ออก เข้า
อันนี้ช่วยทำให้กล้ามเนื้อขาแข็งแรงหัว
ออก
ไหล่แข็งแรงหน้าอกแข็งแรงแขนแข็งแรงและยังช่วยทำให้ปอดและหัวใจแข็งแรงด้วย
เข้า ออก
อันเนื่องจากการทำงานในการที่จะสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเอง
เข้า
ปอดได้ทำงานหนักขึ้นเพราะเริ่มเหนื่อยขึ้นนะฮะก็ได้รับออกซิเจนมากขึ้น
ออก เข้า ออก
ในท่าที่สิบนั้นเป็นชื่อท่าเหนี่ยวธนูสู่จุดหมาย นั้นท่าทางก็คงจะเหมือนกับการที่เรา เหนี่ยวธนูมาเพื่อที่จะยิงนั่นเองนะครับ สำหรับการรำ หัวจีนหรือฝึกลมปราณเพื่อสุขภาพหรือชี่กง ลักษณะที่เราทำอยู่นี้ถ้าได้ ออกกำลังกายในบริเวณหรือฝึกซ้อมในบริเวณที่เป็น กลางแจ้งเช้าๆ หรือเย็นๆที่อากาศดีนะฮะ มีสภาพแวดล้อมที่สดใสไม่มีมลพิษ ก็จะช่วยทำให้สุขภาพ
เข้า
ทั้งร่างกายและจิตใจของเราดีขึ้น
ออก
ย่อรวบมือเข้าหากันนะฮะ
เข้า
ครับโน้มธนูดึงถ่ายน้ำหนักตัวไปทางด้านซ้าย
ออก
กล้ามเนื้อหลังทำงานนะครับ เพื่อในการดึงธนูนั่นเอง
เข้า
อันนี้ทำให้สายตาปอดหัวใจหลังเอว
ออก
ทำงานได้ดีขึ้น เนื่องจากว่าได้เคลื่อนไหวในบริเวณนั้นนั่นเองนะฮะ
เข้า ออก
กลับมาสู่ท่าที่สิบเอ็ด ท่ามังกรคู่
เข้า
สู่ทะเล ก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้า เหวี่ยงแขนมาด้านหน้าถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหลังยกขึ้นเหนือศีรษะ
เข้า ออก
ก้มตัวลงมานะเหวี่ยงแขนไปด้านหลัง
เข้า
ลักษณะอย่างนี้
ออก เข้า
เปลี่ยนเท้านะฮะก้าวเท้าซ้ายเสร็จก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นก้าวเท้าขวา
ออก เข้า
ลักษณะนี้กล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อสะโพกได้ทำงานกล้ามเนื้อหลังนะฮะกล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อหัวไหล่
ออก เข้า
บริเวณดังกล่าวก็แข็งแรงขึ้นนั่นเองนะฮะเอ็นต่างๆก็แข็งแรงขึ้นทำให้ลดอาการปวดเมื่อยหรือการบาดเจ็บในบริเวณดังกล่าวด้วย ท่าที่สิบสองคลื่นพลิ้วทิวระยับ
เข้า ออก
ครับมีการหมุนตัวไปทางด้านซ้ายด้านขวา นะฮะและทำท่าคล้ายกับท่าแจวเรือนั่นเองนะฮะ หมุนเปลี่ยนมาทางด้านซ้ายถ่ายน้ำหนักตัวมาด้านหลัง
เข้า
ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้าหมุนมาทางด้านขวานะครับ
เข้า ออก
อันนี้ทำให้ระบบประสาทสั่งงานดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนะฮะตับไตไส้พุง ที่ตามตำราจีนเชื่อว่าช่วยแข็งแรงขึ้นนั่นเองก็คืออวัยวะต่างๆภายในก็ได้มีเลือดไปเลี้ยงมากขึ้นมีการ เคลื่อนไหวจากการ ปรับเปลี่ยนท่าบริเวณลำตัวนะฮะ กลับมาสู่ท่าที่สิบสามชื่อราชสีโชลีลา ครับอันนี้ต้องสง่างามแน่ท่าราชสีการเยื้องย่างต้อง มีความสวยงามน่าเกรงขาม
ออก
มีการเยื้องย่างเท้า
เข้า
ดึงเข้ามาแล้วก็เหยียดกลับไปในเท้าซ้ายมือ
ออก
มือขวามือซ้ายประสานกันสำหรับการ
เข้า
ปกป้องหรือการเยื้องย่างต่างๆนะฮะ
ออก
หมุนลำตัวมาด้านซ้ายดึงเท้าซ้ายกลับแล้วก็เหยียดเท้าซ้ายกลับไปอีกครั้งหนึ่งหมุนลำตัวถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้า หมุนลำตัวดึงเท้าขวาเข้ามาชิดเหยียดขวาขวาออก นะฮะ
ออก เข้า
ท่านี้
ออก
ตำราจีนเชื่อว่าช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้กับผู้ที่ออกกำลังกายได้นะฮะ ปอดแข็งแรงหัวใจคลายเครียด ครับในท่าที่สิบสี่นะชื่อว่าท่าประคองจันทร์วางดวงใจ
ออก
ย่อกดมือลงมานะฮะ หงายมือขึ้นยืดตัว วาดมือขึ้นด้านข้างสายตา จับจ้องประคองดวงจันทร์ขึ้นไปบนท้องฟ้านะฮะ วาดมือขึ้นทางด้านข้างลำตัว ครับเหนือศีรษะหมุนมาทางด้านขวา
ออก
ครับลงย่อลงไปนะหมุนไปทางด้านขวาต่อ
เข้า
มือขึ้นศีรษะตาจับจ้องบนท้องฟ้าหมุนมาตรงกลางย่อพร้อมกับกดมือลงนะฮะลักษณะ อุ้มภาชนะอะไรไว้สักอย่างหนึ่ง
เข้า
ท่าที่สิบห้าชื่อท่าวิหกคู่ชูปีกกลางนะฮะ การเคลื่อนไหวก็คงจะคล้ายๆกับการที่นกกระพือปีกหรือบินโบยบินนั่นเองนะครับ ย่อเข่า วาดมือขึ้นมาด้านข้างลำตัวเหมือนกับนกกำลังบินนะฮะแล้วก็ย่อแล้วพร้อมกับหมุนตัววาดมาทางด้านขวาถ่ายน้ำหนักตัวทางด้านขวาด้วย ครับ หมุนลำตัววาดมือไปย่อเข่าหมุนไปนะฮะ ยืดขึ้นมา พร้อมกับหายใจออกช้าๆ หายใจเข้า ครับ
ออก เข้า
ท่านี้ก็จะช่วยทำให้แขนขาแข็งแรงนะ
ออก
ใน
เข้า
ตำราจีนเชื่อว่าช่วยทำให้ความจำดีขึ้น
ออก
คลายความเครียดได้ ในท่าที่สิบหกชื่อว่าท่าสองหมัด ประลองรำ
เข้า
สองหมัดประลองรำนะครับ
ออก
ก้าวเท้าขวามาด้านหน้าครับ
เข้า
วาดมือขณะที่กำหมัดมาด้านหน้าเช่นกันแล้วดึงเข้าหาลำตัว
ออก
ดึงขากลับ เท้าซ้ายพร้อมกับวาดมือ
เข้า
นะที่กำหมัดอยู่ด้านหน้าเช่นเดียวกันหมุนเสร็จก็ดึงเข้าหาลำตัวลักษณะอย่างนี้
ออก
เป็นการถ่ายน้ำหนักตัวไปแนวด้านหน้าด้านหลังนะฮะ
เข้า
แขนก็ได้ออกกำลังกายนะฮะ นิ้ว
ออก
ฝ่ามือที่กำหมัดก็ได้ออกกำลังกายด้วย ขณะที่ยืดมือมาข้างหน้ารวบมานี่ก็
เข้า
กล้ามเนื้อหน้าอกได้ทำงาน
ออก
นะฮะ ช่วยทำให้กล้ามเนื้อหน้าอกกระชับขึ้น
เข้า
ทรงสวยขึ้นนะฮะ
ออก
มือที่กำลังยืดเหยียดนั้นหัวไหล่ก็ทำงานนะฮะ
เข้า
ดึงกลับกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลังก็ทำงานอีกเช่นกันนั้นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ในร่างกายจะได้ทำงานเกือบทั้งหมด
ออก เข้า ออก
อันนี้ก็ช่วยทำให้หัวไหล่แข็งแรงนะฮะ ท่าที่สิบเจ็ดซึ่งจะเป็นใกล้ท่าสุดท้ายแล้วจะเริ่มลดความหนักในการ
เข้า ออก เข้า
ฝึกลงนะฮะ นั่นคือท่าเพ่งจิตเพิ่มพลัง
ออก
เริ่มดึงจิตใจเข้ามาหาสมาธินะฮะ
เข้า
บริเวณที่ท้องน้อย
ออก
เราเคลื่อนไหวเชื่องช้าลงนุ่มนวลขึ้น การหายใจที่ลึกช้าและต่อเนื่องนะครับ ช่วยทำให้ปรับระดับการเต้นของหัวใจ
เข้า
ความต่อเนื่องการหายใจความสัมพันธ์ของการหายใจกับการสูบฉีดโลหิตของร่างกายนะฮะ
ออก เข้า ออก
จะส่งผลทำให้ร่างกายคลายเครียดสดชื่น
เข้า ออก
และเมื่อยล้าน้อยลงนะครับเนี่ย
เข้า ออก
ครับก็ถึงท่าที่สิบแปดซึ่งเป็นท่าสุดท้ายของการฝึกของทุกชุด
ออก ออก
เป็นการผ่อนคลายลมปราณนะฮะ
เข้า
เคลื่อนไหวช้า ง่ายไม่ซับซ้อน
ออก
จิตใจมั่นคง
เข้า
การหายใจเข้าออกต่อเนื่อง สัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวตลอด
ออก
ช่วยลดความเครียดทั้งทางร่างกายและจิตใจ
เข้า
นะครับ
ออก
นุ่มนวลนะฮะ สำหรับคนที่ไม่แข็งแรงก็ย่อน้อยลงนะครับ
เข้า
ตรงนี้ไม่เป็นข้อห้าม
ออก เข้า ออก เข้า
ทำให้ความเครียดทางด้านจิตใจทางด้านร่างกายลดลงนะฮะ
ออก
ใกล้ถึงสู่ภาวะปกติ
เข้า
การพักผ่อนหรือการกลับไปนอนในตอนค่ำคืนก็จะดีขึ้นนะฮะถึงท่าสุดท้ายก็คงจะเป็นการถูมือจนทั้งร้อนแล้วก็ลูบไล้บริเวณใบหน้าเช่นเคยนะฮะ ก็เป็นการจบ การจบในการฝึก ลมปราณนะฮะหรือฝึกชี่กงเพื่อสุขภาพนี้ในชุดที่สองครับ ท่าที่หนึ่งชื่อว่าท่ายืนหยัดค้ำฟ้า
เข้า
แล้วดัดมือขึ้นไปเหนือศีรษะนะขณะที่มือประสานกันอยู่ ลักษณะอย่างนี้เป็นการยืดกล้ามเนื้อยืดเอ็นบริเวณแขนข้างลำตัว
เข้า
นิ้วมือต่างๆนะฮะ
ออก
คือเป็นการยืดเส้นยืดสายนั่นเองนะ
เข้า
ทำให้
ออก
ร่างกายพร้อมที่จะออกกำลังกายหนักขึ้น ผสมผสานกับการ
เข้า
หายใจเข้าออกที่ช้าๆลึกๆและต่อเนื่อง
ออก
ก็ทำให้หัวใจปอดได้ทำงานประสานกันอย่างดีนะฮะ ไม่เกิดความเครียด
เข้า ออก เข้า ออก
ครับถึงท่าที่สองคือท่า
เข้า
ยืดอกขยายทรวง ท่านี้จะทำให้ปอดและหัวใจทำงานหนักขึ้นนะครับ
ออก
เหยียดแขนไปด้านหน้าวาดออกด้านข้างโบกกลับมาด้านหน้า
เข้า
ดึงเข้าหาลำตัวพร้อมกับกำหมัดนะฮะ
ออก
อันนี้จะทำให้ปอดทำงานได้เต็มที่ และขณะที่เคลื่อนไหวที่รวดเร็วและหนักมากขึ้นก็ทำให้หัวใจทำงานมากขึ้นเช่นกัน
เข้า
สามารถบีบเลือดไปเลี้ยงร่างกายอวัยวะส่วนต่างของร่างกายได้มากขึ้นเช่นกันนะครับ
ออก
ก็ทำให้ร่างกาย
เข้า
พร้อมที่จะฝึกหนักขึ้น เพราะฉะนั้นขั้นตอนสิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องเพิ่มค่อยๆเพิ่มความหนักขึ้นมา
ออก เข้า
ไม่ใช่เริ่มต้นด้วยความหนักตั้งแต่แรกอันนั้นจะทำให้ร่างกายเครียดและเกิด การบาดเจ็บได้นะฮะซึ่งไม่ใช่เป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดี
ออก เข้า
ครับหายใจเข้า
ออก
ยืดแขนหายใจออก ท่าที่สามชื่อว่าลู่ลมซ้ายขวา
เข้า
เริ่มมีการเคลื่อนไหวเท้าไปด้านหน้า
ออก
ดึงกลับมาด้านหลังนะฮะ พร้อมกับไล่ลำวาดมือไปทางซ้ายทางขวา
เข้า
ครับอันนี้ชื่อว่าลู่ลมซ้ายขวา
ออก
ชาวจีนโบราณเชื่อว่า
เข้า
การไล่รำท่าลักษณะนี้ จะช่วยให้กระเพาะอาหารทำงานได้ดีขึ้น
ออก
ครับก็ตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาของเราก็ถือว่าการเคลื่อนไหวลักษณะนี้ก็
เข้า
มีเลือดเข้าไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างภายในของร่างกายมากขึ้นได้ทำงานมากขึ้นก็แข็งแรงมากขึ้น
ออก
นะระบบการย่อยอาหารก็ดีขึ้นแน่นอนครับอันนี้
เข้า ออก เข้า
ครับวาดมือขึ้นทางซ้าย ครับ ดึงเท้ากลับ
ออก
กลับมาสู่ท่าที่จะเปลี่ยนเป็นท่าที่สี่ชื่อว่าท่าบัวบานสะพรั่ง
เข้า
ครับยืด
ออก
วาดมือขึ้นเหนือศีรษะกดลงมาพร้อมกับย่อเข่านะฮะพนมมือขึ้นคล้ายๆพนมมือขึ้นแล้วก็คลองขึ้นมา
เข้า
แล้วเหมือนกับดอกบัวบานนะฮะดึงกลับ
ออก
ย่อ ครับ
เข้า
ยืดตัวขึ้น หายใจเข้า ดึงครับ หายใจออกช้าๆ